สวัสดีครับ FC ช่อง Sornor Channel นะครับผมสอนอพระเครื่องนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ ให้รู้จักและวิธีดูเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมอดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐิน เป็นเขี้ยว เสือแกะนะครับ เป็นเขี้ยวที่แกะจาก เขี้ยวสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ออกไตรมาส59นะครับซึ่งปลุกเสก1ไตรมาสเลยนะครับ ซึ่งจำนวนสร้างก็599เขี้ยว เป็นวัตถุมงคลที่ นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการสร้างจำนวนน้อยแล้วก็ปลุกเสกนานมากนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าเขี้ยวเสือแกะไตรมาส59หลวงพ่อเพี้ยนมีลักษณะแบบไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel นะครับไปชมในคลิปกันเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นเขี้ยวแกะเสือ ไตรมาส59หลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมอดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินนะ ลักษณะก็จะเป็นเขี้ยวนะครับแกะ เป็นรูปเสือนะครับด้านหน้าก็จะมีฝัง พลอยที่บริเวณตานะครับสีแดงนะครับส่วนด้านหลังก็จะมียัน นะครับแกะแล้วก็ลงหมึกสีแดงนะครับ แล้วก็มีคำว่าไตรมาส59ลานเลขนะครับ แล้วก็ลงหมึกสีแดงนะครับ ซึ่งจำนวนสร้างนะครับ599เขี้ยวนะครับ ซึ่ง พิธีก็อยู่ในไตรมาส59นะครับปลุกเสกนานมากนะครับเขี้ยวรุ่นนี้นะครับ ถือว่า3เดือนนะครับคือ1ไตรมาสนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนอีกรุ่นหนึ่งครับที่ ศิษยานุศิษย์ต้องการมาไว้บูชานะครับแล้วก็สะสมนะครับ ลักษณะเขี้ยวก็จะแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่การแกะนะครับ ก็ ดูไม่ยากนะครับลักษณะของเขี้ยว แกะเสือไตรมาส59หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปในช่อง Sornor Channel นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ